สบายดีมื้อนี้พบกับเฮา
พวกเรากำลังจะไปไทย
ไปเอี้ยว ไปเอี้ยวไอ ข้าพเจ้าชื่อนาง
ทิวาพร
และข้าพเจ้าชื่อเท้า
ไซยงลี
เท้าอุไรพร สมพรอ่าผม
น้องซื้อน้องพละเนาะ
คิมคิมคิมดูฮี
โซเฟอร์ของเฮา ชื่อเท้า
สุขซ่อน
และข้าพเจ้าเองชื่อเท้าบุญตันสมลือ อัดกันแปดคน
เป็นเกียรติเป็นเกียรติโอ้เมียงตุ้งตุ้งวะ
ประตูยังไม่ได้อัด
ประตูบ่อัด
โอ้ เป็นไงวะ
เห็นอย่างนี้
คนหลังนับนับสามแล้ว
สามสี่ห้า
ทางนี้คือโซเฟอร์เฮา นี่เนาะ
เออดีเลยดีเลย
นี่
ตำรวจตากระบอกแบกใจ
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
โอ้โหแล้วหัวล่ะหัวปัง
ลงรถให้โทนี่ลงก็เป็นตั้งกล้องลงเทีละคน
เติมเติมน้ำมันรถนี่นะเดี๋ยวนี้
นี่เราจะไปเติมน้ำมันก่อนไปละ
เดี๋ยว
เราไม่ได้โอ้นั่งตักกัน
โอ้ยเนาะก็คือแบบพวกเจ้าด้วย
อ๋อ
มีจะไปไป
สวัสดีโดย
ผมพูดไทยได้น้อย
สวัสดีเบิงสมนะ อันนี้คือเอา
พวกเราพวกเราจะไปลิ้นไทยกัน
แบบอบอบอุ่นอบอุ่น
วี ไอ พี
พวกเราฮักกัน
บอกว่าพวกพวกเราจะไปอินตลาดของผมเด้อ
เออ
เนี่ยสร้างสร้างเอาแว่นลงแล้ว
มื้อนี้
หนองตายหนองตาย
มันบรรดาหนูดาวและสมสายจะลันลา
ตอนนี้กำลังสิแบบกำลังสิใส่น้ำมันเขาสิเบิ่งปฏิกิริยาของ ไอ้คนใส่น้ำมันมันสิเป็นอะไรกำลังโค้งเขาเนาะ
นี่ยังคือเก่าเลยทางเขา
จังหวะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วปั๊มน้ำมัน
หอดแล้วปั๊มน้ำมัน
เปิดแวนซ้ำตา
นี่เปิดแวนสิบพัน
ครับตุ๊กแค่นี้
พี่เก่งไหน
อ่ะแสนห้า แสนห้า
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 อ๋อปฏิกิริยา
คุณผู้ชมสถานการณ์นี้เลย
บ่เห็นปฏิกิริยาเป็นจังเนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่พุ่นเนาะเอ้า
รอแล้ว
สองแล้วสามแล้วเอาโลโลสี่ ห้า โอ้โห เจ็ด
อยากจะบอกว่าเทียเดียวนี่ล่ะเทียเดียวนี่แหละ
ไปกิ้วกี่กลาง
เป็นยังไงความรู้สึก
หลังจาก มาไทยแล้วแบบ
รู้สึกเป็นตากระป๋อง
เปิดโตเกียวดีฟเลย
ตึงตึง
คนภาษี
ส่งจุ๊บแน่ต้อม คำโตโต อีส่งจุ๊บแน่
คนเถื่อน
อุ้ย
บ่คิดนะว่าแบบคนหลายวันนี้สิอัน
ไทยแลนด์ทำเบิ่งว่าสีข้ามได้บอกว่าหน้าตาคือเขาสัมมโนครัวตอน มัธยม แล้วฮู้มัน มปลาย แล้วคนนี่
มหาลัย
ปีสอง
ที่จริงเขาเอายาข้ามไปขายเนาะ ยาดีวัด สองแพง
จัดเลย ผมมากับทีมงานแปดคนเนาะ ปานผู้แบบสิไปงานศพเพราะว่าตีนดำเบิด
ข้ามไปร่วมงานอยู่ประเทศไทย
แม่นข้ามไปร่วมงาน
ไปฮอดแล้วกันขอแสดงความเสียใจ
ตอนนี้เขาอยู่กัน
ด่านสากล เขาสิไปซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ไทยเนาะ
เขาจะไปล่างเงิน
ล่าง
ล่างเงินหยวนบ่แม่นละ
อันนี้แรงงานข้ามไปประเทศไทยนะ ข้ามไปเวียกอยู่ไทย ฮอนบ่
ตีนดำเบิดนะ
ตีมดำ
ใครเออเขาบ่ดำเขานั้นอยู่ คือแบบเขาสิแบบข้ามไปไทยก็ต้องแบบพูดไทยนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปไทย ประมาณแปดคน เราจะข้ามไปอย่างกับบ่ฮู้เดี๋ยวชีไทยให้เบิ่งอีกแค่หนึ่ง อ่า แต่บ่รู้ว่าด่านอยู่นี้เขาจะให้ถ่ายไหม
อ่ากำลังย่างเข้าไป
เนี่ยแล้ว
จักหน่อยขึ้นไปเหยียบตัวนี้ปุ๊บเฮาสิว่าเปลี่ยนภาษาเลยเนาะ
แหม
อัตโนมัติ
ออโต้จูนเป๋ภาษาอัตโนมัติ
ออกมาแล้ว
อยากกลับบ้านไม่ไหว
เข้าแล้วถึงเข้าอยู่
โอ้โห โอ้โหโทษโทษโทษ
มีการแบบเล่น
มาฮอตแล้วครับ
เล่นบัลเล่ ยอดเลย
ฮอนด้านหนองคายไทยแล้วฮอนด้านหนองคายไทยแล้วเราจะชิมาเบิ่งว่ามันสิผ่านบ่ไหม เรียบร้อยเฮาสองคน เขาเสียเงิน เสียเงินเสียห้าเอาต้องแบบมาคนหมู่เนาะออกมาคนหมู่ เดี๋ยวนั่งหาไอ้น้องเขา ไหนความรู้สึก เกือบบ่ผ่านหรอ
เกือบบ่ผ่าน แต่ก็ผ่าน
ตอนนี้เราผ่านแล้วเนาะผ่านด่านมาแล้วบ่คิดว่าคนเถื่อนคือข้อยแบบสิผ่านมาได้แต่ก็ผ่านมานี่เนาะตอนนี้เรานั่งท่าไอ้น้องเขาเนาะประมาณอีกหกชีวิต <laughs> ตอนนี้มาแล้วชีวิตหนึ่งจังไดเกือบบ่ผ่านเหรอ
ผ่าน
ฮะ
แต่เจ้าเหรอหมดทุกคน
บ่ผ่านเป็นหยัง
โอ้โหเขียนตัวฟอร์มมาพาสปอร์ต
เจ้าผ่านผู้เดียว
เออ งงเลย
เอาจะได้บัดนี้
เขียนใหม่
เขียนไหมโอ้สวยละ
ก็ที่เสียแสนห้ากันกับมาแล้วเนาะ
ง่ายเหลือหกชีวิตเออเหลือห้าชีวิตเป็นไงห้าชีวิต
เสี่ยงตายห้านก๊อปปี้เอกสาร
มาแล้วคนหนึ่ง
แบบไม่ลงทะเบียนแล้วเนาะแล้วมันแล้วมันปิดตัวเดียวก็ได้คือการตัวไว้หาเข้า
เวลา
ถ้าเป็นคนอื่นเลยเขาสิมา
ติดต่อมอ
ที่จือที่จือหน้าตอบ
ไปเหรอ
คนข้างหน้า
ไปเหรอ
บอกว่า
อ๋อนี่นี่ก็คือการนินทารับหลังเนาะเพราะว่า
หกโมงจังไหนที่ไปใส่
เห็นมองเขาจะบอกว่าไปตรงสุดท้ายเอาหูตาไปพากันไปห้องกลางเคยเคยเป็นแล้วเลยเธอนึงนะ
มานี่มานี่มานี่
พูดคำถามเพื่อเสียง
แล้วบอกว่าต้องตัวพี่แล้วตัวพี่กับมีเข้าใจ
ได้บอก
ไม่ใช่ตัวพี่เลย
เสียแสนห้ามาแล้วแล้วนะ ใจหายบอกกูมันอยากมานั่งยืนถ่ายคนเดียวคิดว่าสองเองนี่กับไม่
สวยละ
คิดแบบนะเข้าเข้าไปละ
บอกให้ไปวิ่งเลยสิเข้าไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบอกบันทึกแล้ว
สรุปมันเป็นย้อนอย่าง
รู้ว่า
เขียนบกครบสิเหรอ
เป็นเป็นเป็นพ่อคน
เป็นเพราะโค้ดไหมเหรอ
ตอนแรกเราผ่านคนเดียว
ได้เข้ามาแล้ว
ต้อมต้อมตอนแรกนะคนดูผ่านเขายืนลุ้นกันเนาะเราก็บอกไปแล้วแม่ไม่ยืนอย่างนี้นี่จนเนี่ยกับมูถ่ายอีกสักอย่างว่าคุณ
ข่อยได้ยินไงเออ ตอนที่กำลังชิพานเออได้ยินข่อยจนแนมเลย
ยืนเสียเวลาที่ไปเฮ็ดผิดแล้ว
แบบมาว่าตอนแรกมาว่ากวนโอ้ไอคนนี้มาด้วยกันคงจะไม่ผ่านหรอกมั้งจำโอ้ไอคนนี้ผ่านเฉยหน่อย
โคตรเทสเส้นเลยที่หน้าเราไว้เราเป็นไปเรื่อย
อยู่แต่หันไหน
บักสุดตีนนะ
รถตุกๆเนี่ย
ๆ
เชิญแกบอก
คนละห้าสิบคนละ
ห้าสิบ
เฮ้ยมึงเก็บเลยกัน
ค่อยอันนั้นไหมมันให้อัปเดต
คอนเทนต์
แห้งฟ้าแห้งอันนั้น
เสียเชียนห้าเรื่องเหรอ
เออ
โอ้ มันเหนือมึงจริงๆเลยเหรอ
บ่เอามาแล้วพาสปอร์ตแขนห่าพอละ
ตอนนี้เราข้ามมาแล้วเนาะ Welcome to
Thailand Thailand
นั่งนั่งนั่งสำล้อกันไหม
รถตัดคนละเท่าไหร่
คนละเท่าไหร่
ลดลดลดให้หน่อย
รถให้หน่อยครับ
คนละ
สี่สิบตับอยู่แล้ว
หลายคน
แปดคนเนี่ยสามสิบ
สิบพันกีบ
คนละสิบบาท
สามสิบ
คนละสามสิบ
ไม่งั้นไม่ไป
สองร้อย
เอาเอาสามร้อยไปเอาหมดเลยสามร้อยไป
สองร้อยสองร้อย
เนี่ยป้ายราคามีบอกด้วยห้าสิบคนนี้ปกติเอาเอาแค่สามร้อยเอง
โอเคเอาสามสิบ
เออโอเค
ยี่สิบห้า
เดี๋ยว
ยี่สิบ
เดี๋ยวไปเซเว่นแป๊บนึง
ตอนนี้จ้างรถ เห็นไหมไหมไปราคาห้าสิบบาทต่ำๆนะ
สามสิบ
สามสิบโอเคสามสิบ
เจอสายตูดเจอสายต่อของแท้ โอ้ เด้ มามา
ทีนี้แหละ signature
signature
รถเหนื่อยกับมึงจริง
คอนเทนต์นะคอนเทนต์นะมันนี่
เขามีเวลารออยู่สามชั่วโมง
ๆนะทุกคนนั่งสามล้อ
ขึ้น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 
ฟังฟังคนไทย เดี๋ยวยืนเนาะ
ขึ้นไปขึ้นไป
ยืนก็ให้ขึ้นก่อนตี
สามล้อนั่งสามล้อหนองคาย
Let's go
เราต้องพูดไทย
มาชิชิโย่
เราเราต้องพูดไทย
ชั่วโมงเป๊ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไทยว่าไทย
บอไทยปะ
ประมาณเจ็ดโมง
เย็นสบายมากเลยบอกว่า
พูดไทยได้บ่ครับ
สามสิบหกสิบ
พูดไทยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ในหนึ่ง
ได้น้อยหนึ่ง
ได้พูดได้ในหนึ่ง
Hello Thailand
Hello Thailand
Hello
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 นี่นะตลาด
มาดูไซ Where Where you come from? You from your mom บ่
Yeah, from your your mom.
รถติดแทงห้อยหงสองนี่
อันนี้ก็คือบุญท่าหลวงไทยแลนด์เนาะ
ท่าหลวงไทยแลนด์เนาะ
ตลาดแคมป์ของตลาดแคม
ตลาดแคมป์ของ
ตลาดแคมป์ของ
สวนเจ้า
สวนเจ้า
บ่แม่นสวนข่อยสวนสวนเธอสวนเธอ
ตอนนี้เอาขี่มาลงเลือกตั้งอยู่
ลงเลือกตั้งเหรอ เบอร์ยังเบอร์ยัง
เบอร์สิบเก้าครับเบอร์สิบเก้า
เบอร์สิบเก้า
พรรคสีดำครับ
พักดำพักด
พักอย่างกะยาตอนนี้พักก่อน
ำพักก่อนเหรอ
ก่อนเมื่อยแห้ง
ก่อนเสียแสนห้า
อันนี้เสียแสนห้าพวกเขาติดตม
ทุกคนฟังเนาะคนเฮาก็ต้องมีการผิดพลาดแต่ของพวกเขาอาจสิ่งนักเติมได้นึง
หนักโคตร
สามห้องไม่เข้า
มันยืนเล่นวะ
มันยืนสมเสย
เออมิดมิดแล้วก็เอ้ามิด ตอนแรกคิดว่าพันอย่างกับพุ่มพาสปอร์ตมันหมดแล้วเหรอ ได้ไปโตแล้วเอาไอ้เหี้ยนี่กูได้ทิมมันอยู่นี่แท้ๆหรอวะกินได้เฉย
พอทำอินปุ๊บ พวกนี้บนร้อนข้ามไปกันนั้นอีต้นเลย กลับมาก่อนซะ
บอกแบบเกิดแต่กับกู
คนนี้ซอยชีวิตเลยนี่
เกิดแต่กับกูอ่ะ
เกิดแต่กับกูอีลิมิดเนี่ยนะโอ้สุดยอดเลย
มันบอกมันหนังสิบมาอีกแล้ว
เสี่ยวเด้เสี่ยวเด้ เด้นี่ก็นั่งกันดู
นี่ค่ะคุณจู
คิดภาพบอบะหรือเบิ่งแป๊บนึง
รุ่นเน็ตไม่ได้
บ่ได้ต้องเงี้ย
เฮ็ดจังได๋คะ ตอนตอน
เออ
คนเดียวคนเดียวที่ยืน
เฮ็ดดังโมเหรอ
เอออย่างนี้ ไปซื้อปิ้งไก่โลตัสวะ
มาไทยมาซื้อปิ้งไก่
เอาไก่ห้าดาวดิ
ไก่ห้าดาว
มีน้ำดื่มหมดเสียว
เออแหละกินทอดได้นี่
กินเบียร์ลาว
ลงก็ลง
บอก
มีโฮม แม็กโฮมมีกาโฮมสุวรรณีลาว สินค้าทุกอย่างต้องสุวรรณี
ซาลาเฮโย
ใส่เกาหลีอ่ะ
มูกะโมโย
สู้ชีวิตขนาด
พี่พี่ตัดส่งพวงมาแล้วค่ะ
มาฮอป ผมมาฮอป เอามายืนมายืนเป็นหมู่ไหม ปล่อยยืนคนเดียว
มันเมื่อย
เป็นอะไร ยังไปถามตั้งสามทีเรื่องมาเข้าคนสุดท้าย
เจ้าจอดช่วยด้วย
เกิดแต่กับกู
บอกเริ่มต้นเดือนสองกัน
มาไทยเอาสัก
จังใดก็ขอบอกขอบใจเนาะถึงสิไม่ได้กินข้าวก็สู้สนเด้อ ซื้อเองเด้อ
ไก่น้ำไก่น้ำเที่ยวแน่นอน
ไก่
ตัวนี้ห้ามเจ็บห้ามป่วยเด้อตัวนี้
ไก่เกือบแล้ว
ตัวนี้
เกือบ
ห้ามเจ็บห้ามป่วยเด้อเป็นอย่างกะยาห้ามเจ็บห้ามป่วย
ไก่เกือบละ
ที่บูมาไทยอีกค่ะบูมีโทนี่
ไก่กับเกือบใกล้ละ
ยืนบน
ดีพี่พี่พี่
อ๋อ ยืน
โซมิวเด้อากาศดีโซมิวอากาศกำลังแบบ
บ่ไหวก็กลับบ้านเขาเด้อ
ไว้กลับบ้านเขาเด้อ
นี่มาความหวังไว้ฟังแม่
แบกความหวังไปฟัง
แบกความหวังอ่ะ
สู้สู้เพื่อครอบครัวตัวนี้สู้
สู้เอา
กระเป๋านี้หนักไหมครับ
ไม่หนักไม่มีอะไรเลย
โอ้
แบกอะไรครับแบกอะไร
บ่ได้บ่ได้ต้องถามมาถามมาถามมา
กระเป๋านี้หนักไหมอ่ะกระเป๋านี้หนักไหมครับ
กระเป๋านี้
หนักครับ
แบกอะไรครับ
แบกความหวังครอบครัว
แบกรถจัมโบ้
ไม่อย่างเลยนะที่มีของ
แบกพาสปอร์ตลืมตัวพี่
ถามโทนี่ดูบัดนี้ กระเป๋านี้หนักไหม
กระเป๋าหนักไหมครับ
แบกของอันนี้เออ
แต่เขาบอกหมู่บ้าน
แบกนี่แบกหมอนี่
ตอนตอนมาบ่ได้แบกตอนแบกมิดเด้อ
บัตรกลับกับแบกกลับอีก
ดูการที่ใส่ของ
เดี๋ยว
เจ ดี บี ว่ะอ๋อ เจ ดี บี เปลี่ยนโฉมใหม่สีดำคอนเซปต์แบล็ค
มันเดี๋ยวนี้มันบดีแล้วมันติดไอเลย
ติดไอเหรอ
ติดไอเลยเปลี่ยนเป็น เจ ไอ บี
เจ ไอ บี
ปกติ
เจ ดี บี ติดไอ
เออ เจ ดี บี ติดไอเฮียนคืนแน่นะปกติ
ติดไอเนาะ
เออเด็กดี
เออ ตอนนั้นเกือบได้ A แล้วแต่ว่าได้ B แท้แต่ว่าตัวนี้ติดไอ
ติดไอเฮียนคืน
เออติด F เด้
อะไร
ติด F เด้
ติด
ก็เซ็งคืนกัน
เซ็งคืน
เอออีเนี่ยคุณต้องพูดไทยนะ
ไทยบ้านโพนสวรรค์
ไปกลับไปกลับสองร้อยสี่สิบ
ไปซั่วละ
คนกันเองเนาะ
สองสองร้อยได้ไหม
ต่ำสุดต้องสิบบาทถูกต้องต่ำสุดต้องสิบบาท
เอาแต่เงินมาจ่ายที่คุณครับ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ยกล้อไอ้เบิ่งเนี่ยตอนนี้ยังฮอดอ่าบิ๊กซีบ่แมนเอาฮอดเสร็จละ
ตอนนี้เนาะเฮาฮอดหนทางสุดแสนจะเปล่าเปรียวมาเด้อใครอยากเปลี่ยนเลนตาพวกเรามีขายอันนี้อันนี้สิบปีหนึ่งเนาะ
อยากกินเจอึ้มเนี่ย
จริงอ้าวไกลอิดใช่ไหมเที่ยวมื้อนี้
เข้าพักสัตว์
พักสั่งเนาะ
รอเข้าพักสัตว์
มาอย่างนี้ครับแม่
สิพามาพา
โอ้
บอกว่าถ้างั้นมาห้องน้ำเสร็จ
มาดูนะมีของมีอะไรบ้างฟาร์มฟาร์มฟาร์มร้อยบาทแค่เพิ่มซ้ำกับซ้ำกับยูลาวเลยเหรอเสือ
รับแค่เงินบาทค่ะไม่รับเงินกีบเป็นคนไทยนะคะวันนี้ไทยโคกระโดนเหรอ
ฟังนั่นเป็นอย่าง
ละลายซับ
ขอทานหน่อยครับ
ยังบ่ฮอด
เอาเงินแลกเงินดูสิ
ละลายซับละลาย
แลกเงินดูสิ
ถือหรือแพง
ก็ราคาซ้ำกันบ่ได้
ซ้ำกันเนาะกับบ่ต่างกันหลายนิดนึง
ตัวละร้อย
นิดนึงนิดนึงขอไอจีเนี่ยได้บ่ขอบใจแล้วในแม่ขอบใจแล้วในแม่ขอบใจแล้วขอบใจเดเดินทางต่อนะครับผม
ไปใช้ต่อ
เรื่อยๆครับ
ร้อยบาท